สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ ปิยังเอหิ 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 เอหิ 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 โอม สวัสดีวันนี้แอดมินเสืออยู่ขาม จะลงเป็นคลิปแรกในช่อง YouTube ที่มีชื่อช่องว่า เหมียววายุเสือพอวา ซึ่งแอดมินเสืออยู่มีความถนัดและสนใจในทางเรื่องลี้ลับคาถาอาคม ภูตผีทำสมาธิพิธีกรรม จึงได้รับเชิญจากแอดมินมะเหมี่ยว มารับหน้าที่เล่าเรื่อง แล้วเรายังจะมีแอดมินท่านอื่นๆ อีก 3-4 ท่าน ที่จะมาสลับเล่าเรื่องราวหลากหลายแนวทาง ของแต่ละท่าน หากท่านผู้รับชมรับฟังชอบและสนใจสามารถสนับสนุนช่อง YouTube เหมียววายุเสือพ่อวาของพวกเราได้ โดยการ donate กด sub กดแชร์ เป็นกำลังใจ พวกเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลย วิชาแรกที่ข้าพเจ้าเล่าจะสอนเป็นคลิปแรก และเป็นคลิปเริ่มต้นของช่อง YouTube เหมียววายุเสือพ่อวานั้น เป็นวิชาเสกน้ำมัน ทางเมตตาอำนาจตบเดชา อย่าทำเล่นถ้าทำเล่นก็เป็นแค่ของเล่นไร้ประโยชน์ หากตั้งใจทำจริงย่อมประสิทธิผลตามใจท่านปรารถนา วิชาเสกน้ำมัน สุวรรณะ ใช้ในทางลดโทษตาย เข้าหาผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู เพื่อนฝูง เคารพรักใคร่ หญิงชายทั้งหลายชื่นชมบูชาเป็นเมตตาอำนาจ มีตบเดชา ผู้คิดร้ายเกรงกลัว กลับใจไม่กล้าทำ วิชานี้มีค่ากำเนิดครู 108 บาท และขันครู 6 สลึง เงินกำเนิดครูผู้เรียนเมื่อทำพิธีแล้วเสร็จแล้วแต่ท่าน ว่าจะโอนเข้าบัญชีครู ตามเลขบัญชีที่ลงไว้ใต้คลิปเป็น ค่าข้าวค่ากาแฟค่าถ่ายทอดวิชา หรือจะนำเงินส่วนนั้น ไปทำกุศลได้ทุกอย่างแก่วัด แก่ขอทาน แก่เด็กกำพร้า ผู้ตกทุกข์ได้ยากสุดแล้วแต่จะปรารถนา โอมพุทธังประสิทธิ โอมธัมมังประสิทธิ โอมสังฆังประสิทธิ โอมสิทธิมหาประสิทธิ ข้าขอประสิทธิวิชาแก่ผู้เรียน จงประสิทธิด้วยวาจาของข้าดังนี้ วิชานี้ข้าประสิทธิ ให้ด้วยความเต็มใจ ขอผู้เรียนจงประสิทธิโอม ให้ตั้งขันครู6สลึง ดังนี้ มีพานหรือจาน ในนั้นมีข้าวสารกำมือหนึ่ง ดอกไม้สีขาว6ดอก ธูป6เทียน6เงิน6สลึง ผลไม้1ลูก และน้ำ1แก้ว ขัน6สลึงนี้ หมายถึง ระลึกถึงครูผู้สอนซึ่งก็ได้แก่ ตัวของข้าพเจ้าผู้สอนวิชานี้นั่นเอง เป็นธรรมเนียมปฏิบัติบูชาครูมาแต่โบราณ เพื่อแสดงความนอบน้อม และขัดเกลาผู้เรียน ให้เป็นผู้นอบน้อมถ่อมตน ถึงจะเป็นคนกิริยาแข็งกระด้าง แต่อย่างน้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าครู ก็ยังเป็นผู้นอบน้อมถ่อมตนได้ เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น ตั้งขันครู 108 กรวยดอกไม้ มีธูป3เทียน2ข้าวสาร1กำมือผลไม้น้ำ1แก้ว บุหรี่หมากพลู เงิน 108 บาทยกใส่พานหรือจาน เดิมทีจะต้องตั้งเป็นขันใหญ่ มีพานบายศรี หัวหมู ไก่ต้ม เป็ดต้ม ไข่ไก่ ไข่เป็ด อาหารข้าวหวาน ผลไม้นานับประการ กรวยดอกไม้ 108 กรวย เหล้ายาปลาปิ้งมากมาย ทั้งอาหารสุกอาหารดิบ เพราะเลข 108 หมายถึงเป็นอนันต์ในทางไสยเวท คือ เช่นเสก 108 หมายถึงเสกนับไม่ถ้วน เสกไตรมาส 3 เดือน เสกแรมปีไม่สิ้นสุด ดังนั้นขันครู 108 นั้นก็หมายถึงบูชาครูทั้ง 108 ที่เป็นอนันต์ ทั้งรู้จักและไม่รู้จักทั้งท่านยังที่อยู่และท่านที่ลับไป เป็นการระลึกนอบน้อมให้ความเคารพแก่ครูทั้ง 108 เตรียมตัวและเตรียมของดังนี้ ให้ทำวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำในที่ลับตาคน บูชาพระรัตนตรัยด้วยความเคารพ แล้วให้ตั้งสมาธิตามแต่ภูมิของแต่ละคนจะทำได้ ขอเพียงสมาธิผู้เสกปลุกถึงอุปจารสมาธิ ขึ้นไปย่อมเสกปลุกได้ตามภูมิของตน ซึ่งวิธีการทำสมาธินั้นจะลงเป็นคลิปแยกในคลิปต่อๆไป การทำสมาธิเพื่อสำเร็จทางสายเวท และทำสมาธิแบบศาสนาพุทธนั้น มีแนวทางคล้ายกันก็จริง แต่ศาสนาพุทธเป็นแนวทางมุ่งเน้น วิปัสสนาเพื่อหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดแสวงหาปัญญาเพื่อพระนิพพานตามองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนการทำสมาธิเพื่อความสำเร็จทางสายเวทนั้นยังยึดมั่นถือมั่น ยังขวางทางหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิด เตรียมของดังนี้ 1 ขันครู 6 สลึง 2 ขันครู 108 ให้พร้อม 3 น้ำมันหอม หรือน้ำมันจันทร์ 1 ขวดเล็ก หรือ 1 ขวดโหลใหญ่ ยิ่งจำนวนเยอะยิ่งต้องเสกเยอะ ใช้เพียงขวดเล็กๆก็พอ 4 สายสิญจน์ 1 ม้วน สำหรับโยงไปที่ของที่จะเสกปลุก และเอาไว้ถือตอนเสก สำหรับการเชื่อมตัวเรากับของที่จะเสก 5 ตะกรุดทางเมตตาสำหรับไปลงแช่ในน้ำมันหอมที่เตรียมไว้ ซึ่งตะกรุดทางเมตตา นั้นแนะนำเป็นของแอดมินเสืออยู่ ที่จะมีการสอนทำในคลิปต่อๆไป หรือสนใจบูชา ตะกรุดเมตตาที่แอดมินเสืออยู่ทำไว้ รายละเอียดใต้คลิปได้เลย แอดมินเสืออยู่แนะนำว่าควรเป็นวิชาของสายเท่านั้น หากเป็นของอาจารย์อื่นมาลงผสม แล้วไปเสกทับ โดยที่อาจารย์อื่นไม่ได้อนุญาตไม่รับรู้ อาจจะเป็นการไม่เคารพอาจารย์อื่น ทำให้วิชาเสกปลุกออกมาไม่ราบรื่น ไม่มีผล เพราะอาจจะเป็นการไปข้ามหัวอาจารย์อื่นๆ ไม่สมควรกระทำ แต่หากมีการบอกกล่าว รับอนุญาตแล้วก็ทำตามปรารถนา เมื่อเตรียมของที่ต้องเตรียม ได้ทั้งยามวันเวลาพร้อมแล้วนำของทั้งหมดตั้งใส่พานบูชา วางไว้หน้าหิ้งพระ หรือหน้าขันครูสุดแล้วแต่ เริ่มประสิทธิวิชาด้วย การโยงสายสิญจน์ปลายสายอยู่ ที่ของจะเสกจะพันไว้มัด หรือคุมไว้ก็ได้ทั้งหมด อีกส่วนอยู่ในมือผู้เสก แล้วม้วนสายสิญจน์วางไว้บนพาน เริ่มพิธี คำบูชาพระรัตนตรัย อรหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควาพุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบหนึ่งครั้ง คำนมัสการนอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดอิติปิโส พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวะ มนุสสานัง พุทโธ ภควติสวะขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตตัง เวทิตัพโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสะยุคา นิอัฏฐะ ปุริสะปุคคลา เอสภควโต สาวกสังโฆ อหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตังโลกัสสาติ เมื่อบูชาพระแล้ว ทำการนั่งสมาธิให้ถึงที่สุดเท่าที่จำทำได้ จึงกล่าวคำไหว้ครูดังนี้ โสทยะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธัมมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธัมมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธัมมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธัมมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธรรมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธรรมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ โสทายะ โอมพระนารายณ์แผงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณีสนั่นหวั่นไหว พระคงคาไหลอยู่กลับกรอก พระพายจะพัดเป็นหมอกอยู่กรอกกลุ่มคลุ้มตลบ พระโพสพมีกำลังได้400,000ช้างสาร พระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิธีอันปรากฏ โอมเพชรทรหดปรากฏแก่ตัวกู อัตพุทธังทุสมนิ อัตธรรมัง ทุสมนิ อัตสังฆัง ทุสมนิ นิมัสทุนโสทายะ ว่ารวมกันให้ได้7หน เมื่อบูชาพระท่องบทไหว้ครูเสร็จแล้ว จึงเริ่มเสกน้ำมัน ด้วยคาถาวิชาเสกน้ำมัน สุวรรณะ108หน คาถาว่าดังนี้ สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ สุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ เสกเรื่อยไป108หน เสก108หน หมายความว่าเสกซ้ำไปมาจนสุดความสามารถที่จะทนไหว ยิ่งเสกมากผลยิ่งมาก แล้วให้เสกเพิ่มทุกวันพระใหญ่ คือวันพระ15ค่ำ ถ้าจะให้ดีเสกทุกวัน3เดือนอย่างน้อย ถ้าทำได้แล้วเสกเรื่อยไป เมื่อน้ำมันใกล้หมดก็ให้เติมลงใหม่ เสกใหม่ทับลงไปเติมอานุภาพ เมื่อทำเสกครั้งแรกแล้ว ให้จับหนูใส่กรงอย่าทำร้ายเขาแล้ว จับแมวที่มีนิสัยเห็นหนูแล้วชอบล่า นำน้ำมันที่เสกไว้ขึ้นพนมมืออาราธนา เสกด้วยสุวรรณมุขวา จังงังมทูสังปิยยันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิ ว่า7หน เอาไม้จุ่มลงในน้ำมันแต้ม ที่ตัวหนูแล้วแต้มที่ตัวแมว แล้วจึงปล่อยแมวไว้ใกล้ๆกรงหนู หากแมวที่ชอบล่าหนู เห็นหนูในกรงแล้ว ไม่มีท่าทีจะทำหนูในกรง นั่งเฉยนั่งดู ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็ปล่อยหนูไปอย่าทำเขา เมื่อก่อนครูอาจารย์จะปล่อยหนูกับแมวใส่กันเลย เป็นการสอบวิชา ถ้าแมวกับหนูไม่ทำกัน จึงผ่านวิชา แต่ด้วยปัจจุบันใจเราอ่อนโยนลง จึงทดสอบปลอดภัย แอดมินเสืออยู่ขามบอกเสมอ เรียนแล้วทำแล้วทำได้ ก็ต้องลองวิชาได้ จึงมีอานุภาพ เมื่อลองได้ แต่ไม่อวดไม่โม้ให้เขาหมั่นไส้จึงดี เวลาจะใช้ก็ให้เอาขวดน้ำมันขึ้นพนมมืออาราธนา เสกด้วยสุวรรณมุขวาจังงังมทูสังปิยายันติ มนุสสาจะเอกังปิยังเอหิว่า7หน แต้มที่หน้าผากผู้ที่จะใช้แม้แต่แมวและหนูที่เคยทำกัน ยังอโหสิกันได้แล้วศัตรูที่จะให้โทษเราย่อมอโหสิได้ เราก็ย่อมใจอ่อนอโหสิศัตรูได้เช่นกัน เป็นวิชาดีไม่มีภัย ก็จบไปแล้วกับวิชาเสกน้ำมัน สุวรรณหากท่านชอบหรือถูกใจ สามารถสนับสนุนช่อง YouTube เหมียววายุเสือพอวาของพวกเราได้ โดยการโดเนทกดซับ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สามารถสอบถามรายละเอียด ติดต่อพวกเราได้ทางเพจ หรือทางไลน์ที่ลงไว้ใต้คลิป สวัสดี